สวัสดีครับพบกับนลินนลินภัสร์ฟาร์มนะครับวันนี้ผมตามหารถอัดฟางนะครับ ลงมาในทุ่งนาครับนี่ครับ ผมมองเห็นแล้วไกลๆอยู่นู้นนะครับกำลังอัดฟางอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่ารถ จะลงไปได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราดูก่อน ถ้าทางกว้างแบบนี้ก็น่าจะลงได้แต่ถ้าทาง แคบลงแคบลงก็น่าจะ <laughs> ต้องได้ถอยกลับครับ เดี๋ยวตามไปครับผม ครับผมลงมาถึงแล้วนะครับ เจอเถ้าแก่แล้วครับเนี่ยครับเจ้าของรถอัดฟาง ประธานประธานจันเพนนะครับสัมปทานด้วยหมดครับแถวนี้ ทั้งทั้งเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วก็อัดฟาง หลังเก็บเกี่ยวนะครับ ก้อนเจ้าบาทนะ
ก้อนละอ่า
ค่าอัดนี่
สิบสองบาทที่ผัด ผัดสิบสองบาท
สิบสองบาทนะครับนี่ครับ โอ้สูงเลยนะครับนี่เม็ดเม็ดหนึ่ง ครับสิบสองบาท ติดต่อได้นะครับออเดอร์ได้ เอ่อ ถ้า ถ้าอัดเฉยๆนี่ สิบสองบาท
สองบาท
แต่ถ้าอัดไปขายนี่ ราคายังไงครับ
ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทสี่ก้อนร้อย
ครับ
มาขนเอง
มาคนเอง
อ่าส่วน ให้ไปส่งก็คิดตามระยะทางนะครับ ติดต่อได้นะครับติดต่อได้ ช่วงนี้ฟางเป็นราคากว่าข้าว <laughs> ก้อนใหญ่อยู่ครับสวยอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดู รถนู่นครับกำลังอัดฟางกำลังทำงาน นี่ลูกน้องเยอะเลยลูกน้องสี่คนห้าคน ฝั่งนี้ก็จะอัด จนหมดเลยนะครับฝั่งนี้ ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะฮะ ประมาณเกือบ ยี่สิบสามสิบไร่ ครับ ก็ละยี่สิบห้าบาทก็มาขนเอานะครับตรงที่แปลงนานะครับ สี่ก้อนร้อยนะครับ แต่ถ้าให้ไปส่งก็ คิดค่าส่งต่างหากครับ
อ่าพันก้อนเนี่ยนี่ก็ยังใครเรียบติดมือ
วันหนึ่งก็ได้ประมาณห้าหกร้อยก้อน แบบว่าทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เร่งรีบถ้ารีบก็จะอยู่ประมาณเกือบพัน ลูกน้องลูกน้องมีอยู่สองคน แล้วก็อีกสองคนพิเศษนะครับขนฟางเป็นกองให้ ก็มีคนขับกับคน เขี่ยฟางนี่แหละครับ ส่วนเจ้าของยื่นคุม <laughs> คุมงานอย่างเดียวครับ เราเดินมานี่นะครับ คันอาขาด แล้วก็มาเจอซากหอยนะครับ อืมหอย ที่มันน้ำแห้งแล้วมันตายครับ หอยขมเรานี่แหละครับ ลูกมันเล็กๆ ตายหมดแล้วครับ อยู่นี่ไม่ต่ำกว่าพันตัว ผลดีคณาขาด อันนี้ของเจ้าของอัดไว้เองนะครับจะเอาเข้าโกดัง แล้วก็ตั้งไว้เป็นกองเป็นกองแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเอาเทรลเลอร์มาขน ประมาณกี่ก้อนเนี่ยของเจ้าของเนี่ย
ประมาณสัก สี่ร้อยก้อน
สี่ร้อยเนาะ
ร้อยก้อน
สี่ร้อยก้อนนะครับ นาแปลงเดียวครับแปลงเดียวสี่ไร่กว่า นี่ครับ จะทำเป็นกองกองไว้ของเจ้าของแล้วก็เอาเทรลเลอร์ลงมา ขนใส่ใส่โกดังไว้นะครับ ส่วนของเจ้าอื่นที่จ้างงานก็ ให้ขนขนเองนะครับ แต่ถ้าให้ขนให้ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ครับก้อนใหญ่เลยหนักด้วย เข้าดอบ่เนี่ยเข้ายังเข้าเข้าเข้ากลาง
เข้ากลางเข้ากลาง
ก็ดีเลย
เพราะว่าช่วงช่วงติดเกี่ยวนะมีน้ำ เข้ากลางมีน้ำ
อืม
แต่เลยไอ้ น้ำนี้จะลงได้
นี่ครับ ไปครับเราเดินไปดู รถอัดฟางก่อน สักนิดหนึ่งนะครับ ควายก็เริ่มปล่อยลงมาแล้วนะครับ เมื่ออัดฟางเสร็จเขาก็ปล่อยควาย มาเลี้ยงมาเลี้ยงรวมกันที่ทุ่งนะครับ เป็นธุรกิจที่ หารายได้ดีหลังเก็บเกี่ยวอีก ชนิดหนึ่งนะครับ ธุรกิจอัดฟาง เพราะบางที่ก็อัดถึงก้อนละสิบห้าบาทสิบหกบาทก็มี ทีนี้ยังว่าถูกอยู่นะครับ ทีนี้เราเก็บไว้มีโกดังเก็บไว้ในช่วงหน้าฝนนี้มันจะตกไปก้อนละสามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ ถ้ามีโกดังเก็บไว้ก็เก็บไว้เก็งกำไร ปีนี้ฟาง เป็นราคานะครับ สวนทางกับราคาวัวราคาควายนะครับ ตรงนี้ก็เกือบสิบก้อนแล้วนะครับกอง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก้อนแล้วครับ อ้าว มาแล้วครับ เก็บรอบคันนาก่อนนะครับ เรียบรอบเวียนซ้ายก่อนนะครับแล้วก็เวียนขวา มันจะได้ไม่เหยียบก้อนฟางนะครับ หรือก็แล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับในการขับรถอัดฟางลากลากเครื่องอัดฟางนะครับ แปลงนี้ก็ ฟางสวยครับน่าจะได้เยอะน่าจะได้หลายก้อนอยู่นะครับ นะครับเริ่มเวียนขวาแล้วทีนี้ เป็นเทคนิคนะครับที่ไม่ไม่ต้องเหยียบก้อนฟางไม่ต้องกลิ้งก้อนฟางออก รถไถจะได้ไม่เหยียบก้อนฟาง เพราะว่าไอ้ตัวทิ้งก้อนฟางมันอยู่ ซ้ายมือนะครับ มันจะตกออกไป พ้นรัศมีกับล้อรถไถนะครับ ตอนนี้เวียนขวามาแล้วนะครับ เครื่องอัดคูโบต้าหนึ่งสามศูนย์นะครับ ใช้กับคูโบต้าสามสิบหกแรง ตัวนี้ออกมาหลายปีแล้วนะครับ อาจจะเข้าปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วล่ะ นี่นะครับก้อนฟางจะตกแบบนี้พอเรามาข้างหน้ามันก็จะ ล้อล้อรถไถก็จะ ไม่เหยียบก้อนฟางนะครับ มันจะสบายไม่ต้องกลิ้งออกนะครับ ครับฟางรถเกี่ยวมันก็จะเป็น ฟางก็จะเป็นร่องๆอยู่แบบนี้นะครับ เวลาเราวิ่งเราก็วิ่งทาบร่องนี้เลย ทาบร่องนี้ไปก็ สะดวกสะดวกสบายนะครับ มันจะมีบางที่ที่เขา มีรถไถแล้วก็ติดใบกวาดอยู่ข้างหลังนะครับวิ่งกวาดไปกองรวมกัน ที่เดียวนะครับ แต่มันก็เปลือง อ่า ใช้คนเพิ่มอีกนะครับ นะครับจะวนมาเรื่อยๆโดยที่คน คนเก็บก้อนฟางไม่ต้องกิ้งฟางออกนะครับ ครับก้อนฟางก็จะหล่นแบบนี้ก็ก้อนที่แล้วนะครับอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูรถวิ่งนะครับ ลัดล่องฟางนะครับโดยที่ไม่เหยียบก้อนก้อนเดิม ที่มันตกออกก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับก้อนเดิมอยู่ข้างๆ มันก็จะ พอดีล่องสำหรับรถไถวิ่งพอดีครับ นี่ครับคนเขี่ยฟางก็เขี่ยฟางที่มันเอาไม่หมด เอามากองไว้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ แบบอยู่ในคันนาแบบนี้ เครื่องมันเข้าไม่ถึง ก็จะมีคนเขี่ยอีกคนนึงนะครับ ช่วยเขี่ยออกมาไว้ เมื่อมือหนึ่งได้จะก้อนครับ
ครับเรื่องหนาแล้วแต่หน้าครับ
เฉลี่ยฮอดพันอยู่บ่ บ่ฮอดเนาะ
ครับห้าหกร้อย
ห้าหกร้อย แล้วแต่ฟางนะครับถ้าฟางหนาดีก็น่าจะได้เยอะ ถ้าฟางบางๆข้าวไม่งาม นะครับมันก็จะ ลดลง เพราะว่าเรา ใช้เวลาเท่ากันนะครับ ถ้าฟางหนาก็ได้เยอะ ถ้าฟางบางก็ได้น้อยนะครับ เฉลี่ยก็ห้าหกร้อยก้อน แปลงนี้ใกล้หมดแล้วเลยสามร่องนะครับสามร่องฟาง แล้วก็จะลงแปลงต่อไปถ้าไม่พักเที่ยงก่อน เราจะพักเที่ยงก่อนนะครับ แปลงนี้ผมนับคร่าวๆที่อัดแล้วนะครับได้ประมาณสามสิบก้อนแล้ว ที่เหลือเป็นร่องฟางนี้อยู่น่าจะอยู่อีกประมาณสักสิบก้อนน่าจะได้ ครับ ถ้าเป็นแปลงกระทงยาวๆใหญ่ๆก็สบายหน่อยสะดวกนะครับไม่ต้องเลี้ยวหลายรอบ แต่ถ้าเป็นกระทงสั้นๆเล็กๆ ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะลงอัดกันนะครับเพราะมันเลี้ยวยาก นะครับพามาชมเครื่องอัดฟางนะครับ เป็น เทคโนโลยี สมัยใหม่นะครับในการเก็บฟาง แล้วก็ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่ ที่สร้างรายได้ดีเลยนะครับหลังฤดูเก็บเกี่ยว ก็คือเครื่องอัดฟางนี่แหละนะครับ เสร็จจากแปลงโน้นก็จะมาลงแปลงนี้นะครับ ก็ แปลงถัดไป นะครับ เหลืออีกหลายแปลงเลยนะครับตรงนี้ ที่เจ้าของบอกให้อัดนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อครั้งหน้าจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ